Oy. Şeyde.
Evimiz az işte.
Yenge
1อาทิตย์มี 7 วันอิงทำอาหารเช้าให้กับสามีแค่ 1 วัน วันนี้พาเพื่อนๆมาดูอาหารเช้าสไตล์ตุรกีที่อิงจัดไว้ให้กับสามีค่ะ ตื่นมาเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสแล้วก็อากาศดีมากๆเลย ถ่ายวิวบรรยากาศตอนเช้าจากบนบ้านมาฝากเพื่อนๆให้ได้ชมกันด้วยค่ะ หลังจากชมวิวแล้วอิงก็มาเตรียมอาหารเช้าให้กับพ่อๆต่อเลย อาหารเช้าของพ่อๆในวันนี้ก็จะมีมะเขือเทศที่ปอกเปลือกแล้ว แล้วก็จะมีชีสนะคะ อิงก็หั่นแล้วก็จัดเตรียมใส่จานไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เมื่อก่อนตอนอยู่ไทยจำได้เลยนะคะ เช้ามาก็คือข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูทอดหรือไม่ก็ข้าวไข่เจียว แต่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่นี่ก็คือกินชีสกินมะเขือเทศเก่งมากๆเลยค่ะ ส่วนอันต่อไปก็คือจะเป็นไส้กรอกตุรกีนะคะ อันนี้จะเรียกว่าซูจุกค่ะพ่อๆชอบกินมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะเวลาจัดเตรียมอาหารเช้าให้นางทุกครั้งก็คือจะต้องมีซูจุกทุกครั้งเลยค่ะซูจุกอันนี้ทำมาจากเนื้อนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วอิงไม่กินเนื้อ อิงอยู่ตุรกีมา 3 ปีกว่าๆอิงไม่เคยลองกินเลยนะคะ ทุกคนซึ่งอิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติมันเป็นยังไง แต่เขาว่ากันว่ามันอร่อยมากๆเลยนะคะ อิงหั่นซูจุกเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทอดกับไข่นะคะ ในระหว่างที่อิงเอาซูจุกไปทอดนั้นอิงก็มาเตรียมโบริกต่อเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโบริกไส้มันฝรั่งแม่ย่าทำอัดฟรีซไว้ให้ค่ะ ตีไข่แล้วก็หยอดน้ำมันลงไปนิดนึง หลังจากนั้นก็ไปทาโบริกให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบ หลังจากนั้นอิงก็มากลับด้านซูจุกแล้วก็ใส่ไข่ที่เตรียมไว้ลงไปทอดเลยค่ะ ซึ่งเวลาทอดซูจุกอะค่ะไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าในซูจุกมันมีน้ำมันเยอะอยู่แล้ว เวลาเราทอดไปอะค่ะ มันก็จะคายน้ำมันออกมาอีกค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาที่ทอดใกล้เสร็จแล้วนะคะ กลิ่นตอนนั้นก็คือหอมโชยมากเลย และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในอาหารเช้าของพ่อๆก็คือซอสมะเขือเทศเข้มข้นราดน้ำมันมะกอกค่ะ พ่อๆชอบมากทุกคนเวลากินนางก็จะเอาขนมปังไปจุ่มๆนะคะ หลังจากที่อิงเตรียมอาหารอยู่ในครัวสักพักหนึ่งไม่ได้ยินเสียงพ่อๆกับลูกสาวก็เลยเดินไปดูได้ภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ ทุกคนคะพากันหลับแพ็คคู่เลยค่ะ อิงก็ไม่ได้ปลุกนางสองคนนะคะ มาจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเรียกทีเดียวค่ะ ลืมบอกเพื่อนๆไปลูกสีดำๆที่ทุกคนเห็นอยู่นั้นก็คือลูกมะกอกดอง และนี่ก็คืออาหารทั้งหมดที่อิงจัดเตรียมไว้ให้กับพ่อๆในเช้าวันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอาหารเช้าสไตล์ตุรกีมีหลากหลายมากกว่านี้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วบ้านอิงก็จะทานกันประมาณนี้นะคะ และมื้อเช้าวันนี้พ่อๆก็ทานคนเดียวนะคะ เพราะว่าอิงทานอาหารไทยค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมนะคะ พออายุมากขึ้นเราก็เริ่มที่จะมีความสุขกับชีวิตที่ได้อยู่กับธรรมชาติมากกว่าความวุ่นวายในเมืองค่ะ จากที่เคยชอบเดินห้างชอบสถานที่ที่คนเยอะๆชอบไปนั่งคาเฟ่ในวันหยุดก็กลับกลายเป็นไม่ชอบ แล้วก็ชอบสถานที่ที่มีความเงียบสงบมากกว่าค่ะ เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีน้องไปนั่งคาเฟ่กันบ่อยมากๆเลยค่ะ แต่ทุกวันนี้จะเป็นการแวะซื้อกาแฟแล้วก็เอาไปนั่งดื่มกันในรถดูวิวดูบรรยากาศข้างทางและวันนี้ก็เช่นกันค่ะ หลังจากที่พวกเราทาน breakfast กันเสร็จที่บ้านแล้วมาแวะซื้อกาแฟกันที่สตาร์บัคเสร็จแล้วก็จะไปเที่ยวทะเลกันค่ะ ตอนนี้ที่ตุรกีก็กำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะ ก็ต้องพูดกันตามตรงนะคะ ว่าอิงเป็นคนหนึ่งที่รอซัมเมอร์มากๆเลยจำได้เลยนะคะ ตอนย้ายมาอยู่ตุรกีปีแรกรู้สึกว่าตื่นเต้นกับหน้าหนาวแล้วก็หิมะตกมากๆ เพราะว่าตอนที่เราอยู่ไทยเราไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ แต่พอได้อยู่มาเข้าปีที่ 2 ปีที่ 3กำลังจะปีที่ 4 กลับกลายเป็นรู้สึกว่าไม่ชอบหน้าหนาวของที่นี่เลยค่ะ สาเหตุที่ไม่ชอบจริงๆ อาจจะเป็นด้วยความที่อิงมีน้องช่วงหน้าหนาวเวลาจะออกไปไหนมาไหนมันค่อนข้างที่จะลำบาก มันค่อนข้างที่จะพะรุงพะรังสำหรับแม่ลูกอ่อนอย่างเรา ความรู้สึกเหล่านั้นมันพาให้เราขี้เกียจออกจากบ้าน แล้วพออยู่แต่ในบ้านมันก็ทำให้เรารู้สึกเบื่อ รู้สึกหงอย รู้สึกโดดเดี่ยว คือรู้สึกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่negative มากทุกคน ก็เลยเป็นที่มาให้รู้สึกว่าเฝ้ารอซัมเมอร์ในช่วงหน้าหนาวตลอดเลยค่ะ ตัดภาพมาเล่าบรรยากาศในคลิปกันบ้างนะคะ วันนี้ตั้งใจพาลูกสาวมาเล่นหินเล่นทรายที่ทะเลแถวบ้านสวนของญาติพ่อๆ โดยที่เราไม่ได้นัดญาติเลยค่ะ สรุปมาถึงลุงกับป้าอยู่บ้านกันพร้อมหน้าเลยค่ะ ป้าก็เลยลงมาเดินเล่นที่ชายหาดกับพวกเราด้วยค่ะ หลังจากที่เดินเล่นนั่งเล่นกันอยู่พักใหญ่ๆ ลูกสาวมีอาการอยากเข้าเต้าขึ้นมาค่ะ ก็เลยพากันเดินขึ้นบ้านของญาติค่ะ เพื่อที่จะเอาน้องเข้าเต้านะคะ ชายหาดนี้ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวมากๆ บ้านของญาติก็คืออยู่หน้าชายหาดแบบนี้เลยค่ะทุกคน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นทิวเขา คนที่นี่ขอวงเล็บว่าบางครอบครัวแล้วกันนะคะ ก็จะมีบ้านที่อาศัยกันอยู่หลักๆ ในเมือง แล้วก็จะมีบ้านสวนสำหรับไว้เป็นบ้านพักต่างอากาศ ที่มีไว้มาพักผ่อนกันชั่วคราวในช่วงซัมเมอร์หรือไม่ก็ช่วง holiday ค่ะ และในความที่ไม่ได้ตั้งใจมาหาลุงกับป้าโดยตรง แต่กลับกลายเป็นว่าได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยการทำบาร์บีคิวกินกันค่ะ ผู้ชายที่กำลังปิ้งย่างอยู่นั้นก็คือลูกชายของลุงกับป้านะคะ บริการพวกเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ ตอนแรกตั้งใจที่จะกลับบ้านกันเลยนะคะ เพราะว่าตั้งใจจะไปทานข้าวที่บ้านยายแต่ลุงกับป้าก็บอกว่าให้อยู่ทานบาร์บีคิวกันก่อนตั้งใจที่จะทำให้ ผู้ใหญ่เอ่ยปากมาขนาดนี้เราเป็นเด็กก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้จริง ๆ ค่ะ ก็กลายเป็นว่ามื้อนี้ได้กินปิ้งย่างกับบรรยากาศทะเล แล้วก็วิวภูเขาที่สวยมากๆเลยค่ะ บาร์บีคิวที่ลุงกับป้าทำให้พวกเราทานในวันนี้ก็จะมีตับควายโคฟเต้หรือเรียกว่า meatball ที่ทำมาจากเนื้อ แล้วก็จะมีสุจุกไส้กรอกเนื้อตุรกีค่ะ ซึ่งอิงก็ทานแค่ตับควายย่างอย่างเดียวนะคะ ทุกคนส่วนเมนูที่เป็นเนื้ออิงไม่ทานเลยค่ะ เป็นครั้งแรกของอิงที่ได้กินตับควายย่าง มันก็อร่อยดีนะคะ ทุกคนค่ะคล้ายๆ กับตับไก่ค่ะ คนตุรกีนี่เจออากาศดีๆไม่ได้เลยนะคะ เขามักจะออกไปปิกนิกทำบาร์บีคิวทำปิ้งย่างกินกันค่ะ หลังจากที่ทานกันเสร็จแล้วอิงก็พาลูกสาวออกมาเดินเล่นที่หน้าหาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปล่อยให้พ่อๆได้นั่งคุยกับลุงกับป้ากันแบบชิลๆนะคะ วันนี้ลูกสาว happy มากๆเลยค่ะ happy ที่สุดก็คือการได้เก็บดอกไม้นางเด็ดดอกไม้มาให้อิงเต็มฝ่ามือเลยค่ะ และปิดท้ายก่อนกลับบ้านกันด้วยกาแฟตุรกีที่ป้าชงให้ วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้บังเอิญมีความสุขมากๆ กับการได้กินบาร์บีคิวท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยค่ะ